สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลาย มาให้กับคุณ อี พี นี้ก็จะเป็นตอนที่สามนะครับของหนังสือ Creative Blindness ของคุณเดฟทรอต ที่จะมาพูดถึงความคิดสร้างสรรค์ ผ่านเรื่องเล่าที่ทั้งสนุก แล้วก็ได้ไอเดียดีๆด้วยครับ เรื่องแรกเลยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับมันฝรั่งทอดที่ทุกๆท่านน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ เป็นเรื่องราวของสองพี่น้องริชาร์ดแล้วก็มอริสแมคโดนัลล์ครับ ก็ต้องบอกก่อนครับว่าร้าน McDonald's ที่เป็นต้นตำรับดั้งเดิมเลยเนี่ยของทั้งสองคนนี้ครับ มีเมนูอาหารถึงยี่สิบเจ็ดเมนูเลยทีเดียว เมนูเหล่านั้นก็ประกอบไปด้วยแฮมเบอร์เกอร์นะฮะแซนด์วิช อ๋อไม่ใช่แซนด์วิชครับบาร์บีคิวเนื้อนะครับบาร์บีคิวหมูนะครับทามาเลล่าซอส แล้วก็มีไก่ทอดนะครับมีแซนด์วิชแฮมถั่วขาวแล้วก็แซนด์วิชไส้ชีสย่างนะครับแล้วก็ เมนูอื่นๆอีกหลากหลายเมนูเลยทีเดียวนะครับ ไอเดียของพวกเขาณตอนนั้นเนี่ยก็คือ ยิ่งมีเมนูให้เลือกมากเท่าไหร่ ก็น่าจะยิ่งดึงดูดลูกค้าได้มากครับ แต่ถ้าว่า หลังจากที่ดำเนินกิจการไปสักพักหนึ่งครับทั้งคู่เนี่ยก็กลับมาวิเคราะห์ยอดขายแล้วก็สังเกตเห็นว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด มาจากเมนูอาหารแค่สามเมนูเท่านั้นเองครับก็คือ แฮมเบอร์เกอร์ มันฝรั่งทอด แล้วก็เครื่องดื่มครับ ทั้งคู่เนี่ยจึงเริ่มคิดครับที่จะเลิกขายเมนูอื่นๆแล้วก็หันมาขายแค่สามเมนูเนี้ยก็พอนะฮะ การทำแบบนี้ครับเพื่อให้การเตรียมอาหารเนี่ยเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพ มากกว่าร้านอาหารอื่นๆทุกร้าน นะครับ การขายเมนูอาหารที่เหลือเนี่ย ทำรายได้เพียงแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแล้วก็อาหารเหล่านั้นเนี่ยมีขั้นตอนที่ยุ่งยากนะครับผิดกับแฮมเบอร์เกอร์มันฝรั่งทอดแล้วก็เครื่องดื่มที่มันสามารถที่จะมีการ เตรียมเอาไว้ล่วงหน้าได้ก่อนนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ยอดเยี่ยมมากครับก็คือยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงสองเท่าครับ แล้วสักพักยอดขายก็เพิ่มขึ้นอีกสองเท่าครับ และนี่เอง เป็นจุดกำเนิดของอุตสาหกรรมฟาสต์ฟู้ดเลยก็ว่าได้ครับ เรื่องราวของ McDonald's เนี่ยครับเปรียบไปแล้วก็เหมือนกับคำพูดของคุณเดวิดโอกิวีที่พูดเอาไว้ว่า กลยุทธ์ที่ดี เกิดจากการตัดใจที่จะโยนบางสิ่งบางอย่างทิ้งไปนะครับ เรื่องถัดมาครับเป็นเรื่องของฟุตบอลครับ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ วงการฟุตบอลในขณะนั้นเนี่ยกำลังย่ำกำลังย่ำแย่มากเลยครับ สนามแข่งเนี่ยก็ล้าสมัยนะครับโทรม เพราะว่าไม่ค่อยมีเงินจะมาปรับปรุงสนามนะครับแล้วคนดูเนี่ยก็ยังต้องยืนดูครับ คนที่เข้ามาดูในสนามเนี่ยก็ลดจำนวนน้อยลงเรื่อยๆครับ คุณไมค์ เยอร์ซอนนะครับผู้ที่เป็นสื่อมวลชนผู้ที่มีอิทธิพลสูงสุดในขณะนั้นเนี่ย เป็นพระเอกของเรื่องนี้ครับ มีการจัดประชุมเพื่อหาวิธีการที่จะหาเงินนะครับจากสถานีโทรทัศน์ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ไมค์เนี่ยเขาเข้าร่วมประชุมด้วยครับเขาก็เลยให้คำแนะนำที่ง่ายๆ แต่ทรงพลังและที่สำคัญแหกคอกแบบสุดๆไปเลยครับ ไมค์เนี่ย แนะนำให้ถ่ายทอดสดฟุตบอลทางโทรทัศน์นะครับก็ในสมัยนั้นเนี่ยครับยังไม่มีการถ่ายทอดสดฟุตบอลทางโทรทัศน์นะครับ มีแต่การที่จะต้องเข้าไปดูในสนามแข่งเท่านั้นนะครับ แล้วไมค์ยังเสนออีกครับว่าให้เปลี่ยนประเพณีจากการเตะเฉพาะวันเสาร์วันเดียวตอนบ่ายสามเนี่ย ให้เลื่อนในบางนัดเนี่ยมาเพิ่มมาเตะตอนวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ เพื่อที่จะได้ขายลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดทางทีวีเนี่ยได้มากขึ้น นะครับ จากนั้นครับก็ ไมค์เนี่ยแนะนำอีกครับว่าให้เปิดประมูลลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดครับจะได้ทำเงินได้อย่างมากมายเลยนะครับ ปรากฏว่าประธานในที่ประชุมครับ เขาเชิญไมค์ออกจากที่ประชุมในทันทีเลยนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเวลาแล้วก็วันในการแข่งขันเนี่ย มันไม่เคยอยู่ในความคิดของพวกเขาเลยนะครับ ส่วนยิ่งการถ่ายทอดสดฟุตบอลทางโทรทัศน์เนี่ย มันเหมือนกับเป็นการฆ่าตัวตายเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดถ่ายทอดทางทีวีแล้วเนี่ยใครจะอยากไปดูฟุตบอลในสนามที่ตอนนั้นเนี่ยทั้งหนาวครับทั้งเฉอะแฉะแล้วก็ทรุดโทรมนะครับ ใครจะไปที่สนามครับในเมื่อคุณเนี่ย สามารถดูผ่านจอทีวีได้นะครับคุณไม้เนี่ยก็เลยโดนไล่ออกจากที่ประชุมไปในทันทีครับ ระหว่างที่คุณไม้กำลังเดินทางกลับบ้านครับ ก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ คนอื่นๆในที่ประชุมเนี่ยครับเขาคัดค้านการตัดสินใจของประธานในที่ประชุมครับ แล้วก็เรียกไม้เนี่ยกลับมาประชุมอีกครั้งหนึ่งครับ นั่นก็เพราะว่าณเวลานั้นเนี่ยต้องบอกว่าวงการฟุตบอลเนี่ยมันเรียกได้ว่ากำลังจะถึงกาลอวสานแล้วเพราะว่า รายได้เนี่ยน้อยมากแล้วก็ลดลงเรื่อยๆ คำแนะนำที่แสนจะแหกคอกของไม้เนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะเป็น ทางออกสุดท้ายนะครับเป็นแสงสว่างสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ว่าได้ครับ แน่นอนผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่เรารู้กันครับ การถ่ายทอดสดทางทีวีเนี่ย มันกลับกลายเป็นการโฆษณาฟุตบอลครับ แล้วก็โฆษณาบรรยากาศในสนามทำให้ผู้คนเนี่ย แห่กลับไปในสนามอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ทำให้รายได้จากการถ่ายทอดสดเนี่ย มันเยอะมากแล้วก็ทำให้วงการฟุตบอลเนี่ย สามารถที่จะเดินต่อไปข้างหน้าได้นะครับ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสามครับค่าลิขสิทธิ์จากการถ่ายทอดสดทางทีวีเนี่ยอยู่ที่ห้าล้านปอนด์นะครับ พอปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปดครับห้าปีหลังจากนั้น ค่าลิขสิทธิ์เพิ่มเป็นสี่สิบสี่ล้านปอนด์นะครับ ถัดมาอีกหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองครับ ค่าลิขสิทธิ์สามร้อยสี่ล้านปอนด์ และในปีสองพันสิบห้าครับลิขสิทธิ์ ถ่ายทอดฟุตบอลเนี่ยสูงถึง ห้าพัน ล้านปอนด์นะครับ ทุกๆวันเนี่ยครับทุกๆสนามเลย เต็มนะครับยิ่งเป็นทีมใหญ่ๆเนี่ยต้องจองคิวซื้อตั๋วปีกันแบบเป็นปีๆเลยนะครับกว่าจะได้ตั๋วที่จะเข้าไปดูฟุตบอลในสนามนะครับ เขาก็สรุปเอาไว้ครับว่าคุณ ไม่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าไม่ลงมือเปลี่ยนแปลงก่อนนะครับ เรื่องถัดมาครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการติดโปสเตอร์ครับ ในปีคศสองพันสี่ เทศบาลเมือง แคมเดนเนี่ยครับต้องใช้งบประมาณสูงถึง สองแสนห้าหมื่น ปอนด์นะครับในการที่จะ กำจัดโปสเตอร์โฆษณาที่มาติดในพื้นที่สาธารณะที่ผิดกฎหมายนะครับ ถึงแม้ว่าสภาเทศบาลเนี่ยจะพยายามแจ้งกลุ่มคนต่างๆละที่มาติดโปสเตอร์เนี่ยว่าการติดแบบนี้มันผิดกฎหมายนะแต่ก็ไม่เป็นผลครับเพราะว่าการติดโปสเตอร์แบบนี้มันหาเจ้าของยากนะครับไม่มีใครยอมรับว่าตัวเองเป็นเจ้าของหรือมีคนมาติดนะครับ โปสเตอร์เนี่ยก็มีทั้งโปสเตอร์การจัดคอนเสิร์ตนะครับการจัดอีเวนต์ ลดราคาสินค้านะครับแล้วกิจกรรมอื่นๆนะครับ พวกเขานะครับที่เป็นฝั่งเจ้าหน้าที่ จึงคิดหาวิธีสร้างสรรค์เพื่อที่จะมารับมือสถานการณ์นี้นะครับ โดยอย่างแรกเลยครับเขาเลิกคิดจากมุมมองของผู้รักษากฎหมายก่อนนะครับแล้วก็ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแนวคิดไปมองจากมุมของผู้ที่ ติดโปสเตอร์เนี่ยแทนนะครับ การที่จะมานั่งไล่แกะโปสเตอร์เนี่ยต้องบอกว่ามันเสียทั้งเวลาแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายเนี่ยมากมายมหาศาลเลย แต่ขณะเดียวกันพวกเจ้าของโปสเตอร์เหล่านั้นเนี่ยกลับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับ ในทางกลับกัน ถ้าไม่แกะโปสเตอร์ออกนะครับเขาใช้วิธีการคิดว่า เขาเนี่ยติดโปสเตอร์ครับติดสติ๊กเกอร์นะครับไปบนโปสเตอร์แล้วเขียนคำว่ายกเลิกเนี่ยเอาไปแปะทับลงบนโปสเตอร์พวกนั้นแทนครับ ทีเนี้ย เจ้าของโปสเตอร์จะเสียหายอย่างแท้จริงครับเพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย มันจะกลายเป็นตรงกันข้ามกับความต้องการของพวกเขาอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ การที่ไปติดนะครับคำว่ายกเลิกนะครับเป็นสติ๊กเกอร์บนบนโปสเตอร์เนี่ยมันกลายเป็นว่าโปสเตอร์เหล่านั้นเนี่ยกำลังบอกผู้คนว่า ไม่ต้องไปกิจกรรมเหล่านั้นแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ครับก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ต้องมานั่งไล่แกะโปสเตอร์แล้วครับเพราะว่า เจ้าของโปสเตอร์เนี่ยแหละครับจะต้องวิ่งวุ่นเพื่อที่จะแกะโปสเตอร์เหล่านั้นเนี่ยออกเองนะครับ และหลังจากนั้นครับ ก็ไม่มีการแปะโปสเตอร์ที่ผิดกฎหมายอีกเลยนะครับ เรื่องนี้ครับเป็นการคิดอย่างสร้างสรรค์ที่แท้จริงนะครับก็คือการเลิก คิดแบบเหยื่อ และหันมาเริ่มคิดอย่างนักล่าครับ เรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องของทหารผ่านศึกนะครับ ปัญหาใหญ่ที่สุดเลยของบรรดาทหารเก่าเนี่ยก็คือภาวะซึมเศร้าครับ ทหารผ่านศึกในประเทศอเมริกาเนี่ยครับ มีปัญหาใหญ่ในเรื่องนี้ครับเพราะว่ามีการฆ่าตัวตายเนี่ยถึงวันละยี่สิบสองคนเลยทีเดียวนะครับจากภาวะซึมเศร้านะครับ ซึ่งมันมากกว่าปริมาณทหารที่ตายในสนามรบในสงครามเสียอีกนะครับ นั่นเองเป็นเพราะว่า หลังจากที่ปลดประจำการแล้วเนี่ยคนเหล่านี้รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าครับ ทักษะที่พวกเขามีทั้งหมดเนี่ย มันหมดความหมายทันทีที่พวกเขากลับบ้านนะครับกลับไปใช้ชีวิตแบบคนธรรมดานะครับ มันทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าพวกเขาไร้ความสำคัญแล้วก็จิตใจห่อเหี่ยวลงเรื่อยๆนะครับ ในปีคศสองพันสิบนะครับ มีเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เกิดขึ้นที่เฮตินะฮะคน หนึ่งแสน คนเนี่ยเสียชีวิต และอีกล้านคนไร้ที่อยู่อาศัย เหตุการณ์นั้นเองทำให้อดีตนาวิกโยธินสองคนครับ ร่วมกันจัดตั้งทีมนะครับโดยมีทหารผ่านศึกร่วมทีมอีกแปดคนนะครับแล้วก็ เดินทางไปเฮติทันทีเลยนะครับเพื่อให้ความช่วยเหลือ คนเหล่านี้ รู้วิธีการรับมือกับสถานการณ์ภัยพิบัติแล้วก็วิกฤตอย่างเงี้ยเป็นอย่างดีเลย พวกเขาทำการรักษาผู้บาดเจ็บหลายพันคน แล้วก็ลำเลียงของใช้หลายตันนะครับไปยังพื้นที่ประสบภัย แถมยังช่วยจัดแบ่งนะครับหน้าที่ให้กับอาสาสมัครเนี่ยให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ ทหารผ่านศึกเหล่านี้ มีทักษะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพยาบาลนะครับการทำงานเป็นทีม และการมีภาวะผู้นำที่เด็ดขาดนะครับ สิ่งที่จำเป็นเมื่อเกิดภัยพิบัติก็คือสิ่งที่พวกเขาเนี่ยชำนาญเป็นอย่างยิ่ง และสิ่งเหล่านี้มันขาดหายไปจากชีวิตของพวกเขาในยามที่พวกเขาอยู่บ้าน ในขณะที่ทหารเหล่านี้กำลังช่วยเหลือคนอื่น ภัยพิบัติก็ช่วยทหารผ่านศึกเหล่านี้เช่นกันนะครับ ทีมรูบิคอน ถูกก่อตั้งขึ้นโดยทหารผ่านศึกนะครับ ที่มีสมาชิก มากกว่า สามหมื่นห้าพัน คนนะครับ ทีมรูบิคอนนะครับเหล่าทีมรูบิคอนที่ถูกจัดตั้งขึ้นเนี่ยครับ ได้ช่วยคนไว้มากมายเลยนะครับ การทำงานนะครับในสภาวะที่วิกฤตเนี่ยภัยพิบัติเนี่ยครับที่ต้องใช้เวลากว่าหกเดือน พวกเขาสามารถทำเสร็จได้ภายในเวลาเพียงแค่สองสัปดาห์นะครับ แล้วก็ช่วยให้ประหยัดเงินนะครับ ไปมากกว่าสี่ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ความคิดสร้างสรรค์ที่แท้จริงของเรื่องนี้ก็คือ ในขณะที่กำลังช่วยชีวิตคนอื่น ทหารเหล่านี้ ก็กำลังช่วยชีวิตของตัวเองด้วยเช่นกันครับ ใน อี พี หน้านะครับก็จะเป็นตอนสุดท้ายแล้วของหนังสือเล่มนี้ของคุณเดฟทรอตนะครับอย่าลืมติดตามฟังกันนะครับ สุดท้ายก่อนจะจบ อี พี นี้ครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ